โอ้โห ตัวใหญ่ไม่ใช่ ไปครับวันนี้เราจะไปใช้ชีวิตกันนะครับ <laughs> ไปนาครับไปนา โอเค สวัสดีครับผมกูจะให้ฟรีสไตล์ครับผมวันนี้มาใช้ชีวิตนะครับอยู่ที่ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับเนี่ยวันนี้ มาเอาหญ้าขึ้นจากสระนะครับเดี๋ยวว่าจะสูบสระนะครับนะว่าจะสูบนานแล้ว แต่มาเจอพิษภัยหลายๆอย่างนะครับทั้งแม่ยายโควิด มาแม่ผมอีก มาผมอีกนะครับยาวเลยนะครับว่าวันนี้โอกาสดีนะครับเลยมานะครับเดี๋ยวไปชมกันครับเบื้องต้นก่อน ก็เป็นอานะครับอาผู้ชายนะครับอาชัยนะครับผมเด ก็มาช่วยนะครับวันนี้นะมาช่วยเพราะว่านี่ ดูสระนะครับพี่น้องทุกท่านดูเลย ท่านเห็นว่าหญ้าเยอะขนาดนี้ <laughs> แต่บางคนอาจจะบอกว่าโอ้ยเป็นตะเมอยซะเนาะ แน่นอนครับเมื่อยแน่นอน นะครับวันนี้
งานบุญงานบุญงาน
ก็ ขอบคุณนะครับอาไซนะครับวันนี้เราจะเอาปลาไปทำบุญนะครับมีแผนหลายๆอย่างอยู่แต่ว่าเพิ่งจะมีโอกาสนะครับวันนี้เพราะว่าเจอมรสุมทั้งครอบครัวเลยนะครับ <laughs> วันนี้เดี๋ยว ค่อยไปดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับนะ คนบ้านนอกทักทายนะครับทักทายนะ
ครับผมสวัสดีครับผม ไม่ใช่ใส่คือเก่าวันละ
นี่ครับผม นี่ไส้คือเก่านั่นละครับ
จอมลุยเฮ็ดบุญให้ลุงไล่
ครับ
ธรรมศาสตร์บ่โอเคลุย
ครับลุยครับ นี่เป็นผู้ช่วยบนฝั่งนะครับนะเป็นผู้เขาเรียกว่าอะไร ภาษาอีสานเรียกแก่นะครับแก่ขึ้นฝั่งนะครับภาษาไทยเรียกว่าลากขึ้นฝั่ง
บรรยากาศสุดยอดหายากแนวนี่
<laughs> ก็ไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่ายังไงข้างล่าง นี่นะครับบรรยากาศด้านล่างนะครับนี่ป๋าหยองของเราก็กำลัง เอาเกี่ยวอยู่นะครับนี่กำลังทำงานอย่างหนัก นะครับก็ได้ประมาณนี้แล้วนะครับนี่ดูนะครับ
มันมีความสุขการทำงาน
นี่ดีประมาณนี้แล้ว ก็เหลืออีกเยอะหรือเหลืออีกหลายเติบนะครับกว่าสิเสร็จนะครับ <laughs> นะ สาลูกนี้มันยาวนะครับนะสางมันยาวภาษาอีสานเรียกสางนะครับภาษาไทยสระนะครับนะ หรือภาษาไทยอีกแบบนึงก็บ่อปลานะครับนะ อันนี้นะครับ
บ่อปลาบ้านนอกบ่อปลาธรรมชาติ
เอาแกขึ้นมาครับลากขึ้นมาเลยครับเดี๋ยวผมจะทำการเอาไม้เกาะนะครับเดี๋ยวโอเค step 2นะครับเราออกมาจากฝั่งโน้นแล้วนะครับออกมาจากฝั่งโน้นแล้วก็มาตรงนี้นะครับตรงนี้จะมี ต้นไม้ล้มพาดอยู่นะครับเนี่ยป๋าหยองก็เลยเปลี่ยนเส้นทางการ
ท่วมหัวดิ
นิดนึงบอกว่าโอ้โหน้ำท่วมหัวเลยนะครับ ตอนนี้กำลังเปลี่ยนเส้นทาง ก็ ป๋าหยองลงคนเดียวครับวันนี้เดี๋ยว <laughs> ผมกับ ลากอยู่ข้างบนแล้วก็มีพี่ชายมาด้วยหลังป่วยจากโควิดพร้อมกันนี่แหละนะครับนะแล้วก็ มีทีมงานมานะครับนะวันนี้
เจ้าจวบบ่พาเจ้าจวบ
เดี๋ยวมา กินปลาด้วยกันนะครับเผาปลา
เจ้าจวบมาพี่เจ้าจวบเนี่ยจริงว่าสัน
กินแยกเหมือนเดิมครับ
บอกเจ้าจวบมาพี่
สระด้วยกันแต่กินแยกนะครับ โอเคครับในยุคนี้ก็ยังเช่นนี้แหละนะครับนะก็สู้กันต่อไปนะครับ
โอ้ทีมมัน
นะครับตอนนี้พี่ชายก็ลงไปคนหนึ่งแล้วนะครับ
มันแห้งก่อน
นี่ พี่แสงนะครับนี่ของเรา
แห้งมัน ไฟจุดเลยบ่
ก็
เลิกตัวนี่
หลังป่วยโควิดพร้อมกันนะครับ นี่ก็
ฮะ
<laughs> มานัดกันมาหาแนวกินนะครับ แล้วก็จะไปทำบุญด้วยนะครับ
แถมบ่ยาก
นี่แหละครับชีวิตของพวกเรานะครับ ก็วันนี้สมาคมโควิดบ้านกอยนะครับ วันนี้ มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับนะ
ตึกแห่
กำลังลงเลยนะครับ
แค่บ่มันออกซื่อ ดึงเขาฟังกับฟังไว้ซื่อกัน
เอาละครับตอนนี้ลงน้ำกันแล้วนะ บอกว่าลึกมากครับเย็นอากาศเย็นด้วยวันนี้
มันมีแห้งด้านคือเข้าไว้น้ำตีกันน่ะนะ
เย็นด้วยเย็นด้วย
เอานี่
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวมาสัตว์ว่า
อาจารย์ขอทางนี้
ครับครับโอเคครับโอเคนะครับสมาคมคนเกาะนะครับผม
ก็ไปฟังนี่
ก็จะเกาะเดี๋ยวถ่ายให้ดูนิดนึงเกาะยังไงนะครับนี่ครับมันก็จะเป็นไม้อย่างนี้นะครับ
ขอกับไป
เกาะแบบนี้แล้วก็ดึงขึ้นนะครับเอาโอเคครับผมเดี๋ยวทำงานก่อน เอาละครับเดี๋ยวเราก็จะถ่ายแค่นี้ก่อนนะครับเราจะทำกันไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาโทรศัพท์ไปเปิดเพลงฟังก่อนนะครับเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันใหม่นะครับในช็อตต่อๆไปครับนะครับผมก็ วันนี้มาใช้ชีวิตวันแรกนะครับ ที่ทุ่งนานะครับนะโอเคกำลังลงกันอยู่กำลังทำมันอยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยๆอัปเดตไปทีละช็อตละช็อตละกันไม่มีอะไรมากมายโอเคครับถ่ายเป็นที่ระลึกครับนะดูให้ด้วยก็ขอบคุณครับนะ มาต่อกันสักนิดนึงครับนี่ทีมงานกำลังมาหลายเลยครับผมนี่ตอนนี้
สั่งนะฝากสั่งน้ำแนววะ
มาครบหน้าคนแนวเหมือนมันครบ
ครับช่างเบิ้มก็มานะครับ
รีบสั่งรีบสั่ง
ทีมช่างนะครับวันนี้ ลงกันช่วยกันนะครับอีกไม่นานก็คงจะเสร็จเดี๋ยวจะได้สูบ <laughs> นะครับก็เดี๋ยวรอเครื่องก่อนไม่รู้เครื่องจะมาไหมวันนี้ถ้าไม่มาก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับก็
เลย
เดี๋ยวจะได้
ไม่รู้จะเอาเครื่องใครก็ไปถามเขาอยู่นะครับแต่ตอนนี้ก็กำลัง
เอาอยู่จังใน
ร่วมด้วยช่วยกันหลาย
ก็ได้
คนเลยนะครับนี่
เอาไกลๆนะไกลๆ
ยาเยอะนะครับนี่ทีมงานนะครับ
เอาเคียงไหมละสูบเนี่ยเอาไปใส่
ไม่น่า
นี่ครับทีมงานนะครับ
ตั้มแอกแม็กอยู่
ทำเองใหญ่เลย ปวด
เอาละครับอัปเดตสถานการณ์นิดนึงนะครับตอนนี้ก็ เริ่มจะโล่งแล้วนะครับนะได้ทีมงานเยอะนะครับวันนี้นะทีมงานช่างนะครับนะช่างเบิ้มนะ คุณแขกนะครับนะ แล้วก็น้องชายแล้วก็
เปิดฝามันออก
หลายๆคนนะครับวันนี้ทีมงานนะครับ
เอาไปอะไรให้แล้วอันไหน
นี่ครับทีมงานนะครับนะ
อันนี้ให้ฝากอันนี้นะไป
ก็มาดูกันนิดนึงนะครับนำมาฝากครับ
เห็นบ่เฮ้ยเปิดได้บ่เนี่ยถ้าเอาขึ้นปั๊บ
มี
ในช่วงนี้
โฆษณาลงเลยด้วยนะ
เห็นบ่เนี่ย
นี่นะครับ
แค่ที่ว่าบ่มีป้าแต่ว่า
ได้เงินเดือน ใช่โฆษณาลงเลย
เอาพับขึ้นปั๊บ
ก็เป็น
ขึ้นได้ป่ะ
สระนะครับตอนนี้ก็ เหลือนิดนึงฝั่งนู้นแต่ทีมงานบอกว่าไม่ต้องเอาขึ้นนะครับเดี๋ยวรอเครื่องอย่างเดียวเลยนะครับ
ทีมงานหยอง
ทีมงาน
ทีมงานช่างบึ้ม ทีมงานบึ้ม
นี่นะครับทีมงานนะครับ
บึ้ม
ทีมงานนะครับเพิ่งกำลังหา จุดลงนะครับจะเอาท่อพญานาคลงจุดไหนนะครับกำลัง วางแผนกันอยู่นะครับตอนนี้นะ ครับทีมงานหาที่ลงตัวได้หรือยัง
กำลังเคลียร์งาน
กำลังเคลียร์
ทุกอย่าง
ทุกอย่างกำลังเคลียร์นะครับยังไม่ได้ เคลียร์ยังไม่เสร็จหามุมนะครับหามุม อันนี้ทีมงานช่างปั่นไซนะครับ
เบื้องหลัง
นะครับก็กำลังหานะฮะ หาที่ จุติให้ได้ก่อน <laughs> ว่าจัดสูบขึ้นลายไหนนะ
บรรยากาศบรรยากาศ
เพราะบรรยากาศนะครับ
ลงทุนไป 2,000 สาปลาได้200 บาท
นะครับทีมงานนะครับขอขอบคุณทีมงานทุกคนเลยนะครับวันนี้ ก็กำลัง
มันแต่บรรยากาศ
เตรียมนะครับวันนี้อีสานบ้านกอยก็มานะครับนะไหนโซเชียลหน่อยเสื้อหน่อยครับอีสานบ้านกอย โอ้มีเสื้อ YouTube เป็นของตัวเองนะครับนี่ แต่ไม่
รองเท้าเก็บได้ด้วยเนี่ย
ยังหาคลิปยังไม่ได้
ลุงเขียนมาเบิ้ง
อ๋อนะครับนี่นะครับ
เสียโป้
เสียโป้ก็มานะครับ
ส่วนกางเกงในก็ไม่ต้องใส่
ไม่ต้องใส่มันไม่มีไซส์
ใส่กางเกงนอกอย่างเดียว
มันไม่มีไซส์
ใช้ไม่มีครับ
เฮ็ดกับอันนี้ไม่เกินแจ็คสันนะโลดเว้ย
มันไม่มีไซส์มันจะใส่ไง
ไม่มีไม่ใช้ครับ
ใส่พยาบาลใส่พยาบาลได้เนี่ย
ต้องใช้ไอ้กางเกงกีฬาหรืออะไรประมาณนี้ครับ กางเกงใน
เดี๋ยวค่อยติดตามตอนต่อไป เป็นการบอกเจ้าที่เจ้าทางนะครับบอกพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับพ่อใหญ่พุทธแม่ใหญ่คำเด้อวันนี้มาสูบส่างสูบป้านะวันนี้ให้
ป้าเด้อให้ส่งให้มา
โซ่ไข่หมาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยวันนี้
ไม่ ใหญ่ก็
ฮะ
ไม่ใหญ่หยัง
พ่อใหญ่แม่ใหญ่คำพ่อใหญ่พุทธ
ไม่ใหญ่คำไม่ใหญ่พ่อใหญ่โพด ที่จะทางเทพารักษ์เด้อเรามาสัพพุสัพพะเพศปุ้นให้โชคให้มาเด้อ
อันนี้ สาธุวันนี้ เด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่วันนี้
มาเด้อพ่อใหญ่เอ้ย
เดี๋ยว
พ่อใหญ่ไม่ใหญ่
โอ้โห
พ่อใหญ่ไม่ใหญ่
โอ้โห
พ่อใหญ่ไม่ใหญ่
โอ้โห ตัวใหญ่ไม่ใช่ คน โอ้
ก็จะได้
ตัวใหญ่มาก
ไม่ต้องอีกกันเนาะ
นะครับเอา ลงไปดูหัวกะโหลกเครื่องนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวจะเตรียมตัวสตาร์ทแล้วนะครับนี่
เอาขึ้นมาบ่
อ๋อสตาร์ทไป ออกแล้วออกแล้วไหนไหนเราโอ้ยแล้วอะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอ้
ก็ได้ยินเสียงโอ้
ครับทีมงานก็ตอนนี้น้ำไหลแล้วนะครับ น้ำไหลแล้วน้ำไหลแล้ว น้ำเยอะนะฝนตกนะครับก็เลยทำอย่างเงี้ยฝนเลยน้ำเยอะไปหน่อยนะครับ เอียงแล้วนั่นโอ้ ไปแล้วโอ้ยแหกมันตัวนี้ โอ้แหกมันแหกมัน แหกมันก็เฮียแขกครับ โอ้ แหกมันแหกมันนะครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับน้ำยังเหลืออีกเยอะนะครับ ไปไหนแค่ไหน ไปเองวะนี่โอ้ เอามาแหกมัน
โอ้เป็นพระเอก
โอ้ แหกมันเลย แจ๋วแจ๋วทีมงานครับวันนี้นะเยี่ยมมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ความจริงแล้วนะครับ ใกล้จะ ได้จับปลาแล้ว บรรยากาศนะครับในช่วงนี้ก็ รอให้น้ำลดลงอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ นะครับตอนนี้ก็เหลือนิดเดียวนะครับก็ถือว่าจับได้แล้วแหละนะครับตอนนี้ นะครับรอนิดนึงนะครับ ทางนู้นก็กำลังช่วยกันนะครับทางนู้น
เดี๋ยวก่อนจะมันอันนี้ ด้านขยะก่อน
นะครับตอนนี้น้ำก็เริ่มลดแล้วนะครับเราก็จะเริ่มจับกันแล้วนะครับผมจับปลากันครับ
อย่าลงมาเก็บ
เอาละนะครับก็คงจะต้องลงไปจับนะครับคงไม่ได้ถ่ายให้ท่านดูนะครับเดี๋ยวเอาไว้ประมาณนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะลงไป จับปลานะครับนะคงไม่ได้ถ่ายนะครับเอาโอเค มันไม่มีคนทำนะครับนะ เอาละครับก็ตอนนี้ค่ำแล้วนะครับประมาณ5
ผ่านเว้ย
มา
โมงเย็นนะครับ5 โมงเย็น
บางทียินหน้าบอกว่าไงหยอง
โซ่เดี๋ยวเว้ยโซ่เดี๋ยวเว้ย
แดดลมตกแล้วนะครับ
เฮ้ยออกมาแล้วโอ้ย
นะครับก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูจริงๆนะครับเพราะว่าไม่มีคนถ่ายให้แล้วก็ไม่มีคนลง
โอ้ยมันออกมาแล้วคน
นะครับนะวันนี้นะ
ไอ้หยอง
มาดูกัน ในถังกันแล้วกันนะครับก็ได้
ว่าเหรอ หาเรื่องยาก
ไม่เยอะนะครับได้นิดๆหน่อยๆ
ปวด
พอได้อยู่นิดๆนะครับก็ไม่เยอะเดี๋ยว ถ้ากลับบ้านเดี๋ยวล้างเดี๋ยวจะเอาให้ดูอีกทีกันแล้วกันนะครับตอนนี้ขอเคลียร์ของก่อนนะครับ
นี่ฮะวันนี้มาได้มือ
ตอนนี้กำลัง เอาน้ำลงนะครับปล่อยน้ำลงสระด้วยก็
บาดมือไฟนี่นะ
จับนิดอีกนิดนึงนะครับพอดีผมแบกเครื่องไปเก็บไว้ให้เขาตรงโน้นอยู่เมื่อกี้นะครับ
นี่หู
แล้วก็ตอนนี้ก็ลองเก็บของก่อนนะครับตอนนี้ เราจะเหนื่อยตรงนี้นะครับเพราะว่าเรา หลายความคิดเหลือเกินตอนแรกก็บอกว่าจะเอาไว้อะไร น้ำลดค่อยรื้อนะครับแต่ทีนี้รื้อแล้วมันก็เหนื่อยนะครับ <laughs> บอกไว้ก่อนตอนถ้ามีน้ำมันจะสะดวกกว่านะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว ก็จะ เก็บของแป๊บหนึ่งแล้วก็จะเดินทางกลับกันครับเดี๋ยวค่อยไปดูที่บ้านนะครับ โอ้นั่นนะ ไหนโซ่ไหนแขก
เฮ้ยอาจารย์
โอ้นะครับได้อยู่ครับขนาดว่า
อ้าวไทยไปเนี่ยเอาลงนี่
ปล่อยน้ำแล้วนะนี่ปล่อยน้ำแล้ว
ฮะ อ้าวไทยไปเนี่ยผมใส่พัน
เอาเข้าลงเอาลงโอ้ยังอยู่ดอกซ้ำนั่น
ไปไม่หิวไปมันเดี๋ยวมา
ไปเอาลงมา
บรรยากาศยามแลงนะครับยามเย็นๆนะครับก็ ขนของไปใส่ซาเล้งเรียบร้อยนะครับนะ บรรยากาศบริเวณบ่อปลาก็จะประมาณนี้แหละนะครับก็
มันบ่เสียหรอก
เก็บลงแล้ว ก็เอาไม้กิ่งไม้ลงบ้างแล้วก็ปล่อยน้ำลงตรงนั้นนิดนึงนะครับ ส่วนถังปลาก็เอาไปไว้แล้วเมื่อกี้นี่นะครับในรถแล้วก็ เดี๋ยวก็ค่อยไปดูกันที่บ้านอีกทีขออภัยด้วยแล้วกันนะครับที่ไม่ได้ถ่ายให้ดูเสียดายเหมือนกันนะครับว่าไม่ได้ถ่ายไว้ เพราะว่ามันไม่มีคนถ่ายให้นะครับเพราะว่าทีมงานมีมาจำกัดจริงๆนะครับแบ่งหน้าที่กัน ได้ลงตัวแล้วนะครับ ครับก็เหนื่อยกันนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวก็จะเดินทางกลับนั่นแหละเดี๋ยวเราก็ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับที่มาช่วยกันวันนี้นะครับนะก่อนอื่นก็ขอบคุณมากๆนะครับนะขอบคุณขอบใจพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่มาร่วม กันวันนี้นะครับโดยเฉพาะนี่แหละครับพี่แสงอาทิตย์แล้วก็ อาชัยนะครับแล้วก็คุณเฮียแขก ช่างเบิ้มนะครับแล้วก็น้องชายน้องยศแล้วก็น้องปั่นนะครับนะหลายๆท่านที่เอ่ยไม่จบนะ ก็มีอีกประมาณ 2-3 ท่านอาจจะเอ่ยไม่หมดนะครับก็ขออภัยด้วย ก็เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูกันครับว่าปลามีกี่ตัว <laughs> ยังไงบ้าง ก็ถือว่ามา เล่นๆกันก่อนสงกรานต์ก็แล้วกันหลังจากหายโควิดถือว่ามาพักผ่อนนะครับพักสมองนะครับกับทีมงาน พี่น้องเราที่หายจากโควิดกันนะครับ เอาเด้อบาดนี้ก็สิพากันเมื่อก่อนมานี่จะพากันกลับบ้านก่อนเด้อบาดนี้ของเต็มซาเล้งแล้วนะครับนี่เยี่ยมเลยนะครับ ครับนี่
ครับผม
ไปไล่ไปไหนล่ะ
ก็มาเบิ่งเอาตีล่ะ
เดี๋ยวจะไปเบิ่งอยู่แค่ไหนดอก
โอเคว่าเขาจะเบิ่งมาส่งก็ได้นี่3ถังเนี่ย พูดน่ะมีแต่เบิ่งบึบเลย
ปิด
เนี่ยบ่น้อยๆ
โอเคไปลุ้นกันที่บ้านมาละมันค่ำแล้วครับโอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวเดินทางก่อนครับแดด ล่มตกแล้วนะครับนี่เบิ่งครับ
จำได้เห็นสำเห็นละ
นี่นะครับผมไปเดินทางกันครับ ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวจะล้างปลาก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่าได้เยอะแค่ไหนนะครับคุณแม่นะไปหากระมังมาก่อน
ว่าล่างเบิ่งให้สู้ๆ
เดี๋ยวจะพาชมนะครับคนอาจจะลุ้นกันตั้งแต่แรกว่า มีหญ้าเยอะขนาดนี้สระหญ้าเยอะขนาดนี้จะได้กันเท่าไหร่นะครับนะ เดี๋ยวจะพามาดูกันเลยนะครับนะ มาดูกันสองตัวนี้ก็โอเคแล้วนะเนี่ย ตัวใหญ่นะครับเทียบกับแขนก็แค่แขนผมพอดีแหละนะครับ เดี๋ยวช่วยแกเทก่อนแป๊บนึงค่อยมาดูกันนะครับ พามาดูกันครับ นี่นะครับมีแค่นี้แหละครับปลา
หัวได้วะ
ประมาณสักกี่โลไม่รู้3 เหรอ 3-4 โล
6 โล
3-4-5 โลนะครับไม่เยอะนะครับประมาณนี้แหละครับพอได้อยู่นิดนึงนะครับ
นี่ดิ
อย่างน้อยๆก็ได้บ้างนะครับ อันนี้เป็นปลาเล็กครับอันนี้ปลาหมอไม่ต้องไปดูหรอกนะครับนะ นี่ก็เดี๋ยวจับให้อาไปทำกินนะครับ ก็แยกย้ายกันกินครับช่วงนี้ ซะมันหน่อยนะ
นั่นละ
ใช่ไหม
ไปครับมาดูนะครับมีแค่นี้แหละนะครับนะถามว่าคุ้มไหมก็ไม่คุ้มแต่ว่ามันเป็นสระของตัวเอง
ใหญ่ บรรยากาศ
สระตัวเองก็อยากจะไปทำเนื่องจากว่าจะได้ปลดปล่อยบ้างอะไรเงี้ยนะครับนี่
ได้
จัด
ดีค่ะแล้วใส่ข้าง
จะได้
นั่นดีกว่าอากาศ
ปลดปล่อยบ้างเพราะว่ากักตัวอยู่บ้านมา22 วันเต็มๆนะครับกรณีของแม่ด้วยของผมด้วยไม่ได้ไปไหนเลย นะครับนี่แหละก็เลยไปรีแลกซ์กันนิดนึงนะครับ
ตะคนเถอะล่ะอ้าวเอ้ยป้าคนหน่อยหรือว่า
ดูอีกสักนิดนึงอ่ะ <coughs> นี่ครับก็แค่นี้แหละนะครับไม่เยอะอะไรนะครับ <laughs> ไม่ค่อยได้ อันนี้ก็เป็นปลาเนี่ยปลาอย่างนะ
จักปลาดุกหน่อยๆ
นี่ปลาดุกกับปลาหมอนะครับนี่
นั่นว่าสิเปลี่ยนออก
แค่นี้เองอ่ะแค่นี้แหละนะครับก็ดูกันแค่นี้ก็พอนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องครับอย่างที่บอกแล้วครับว่ามันเป็นสระของเราเองเราไม่ไปมันก็ไม่ได้มันก็ใกล้จะหน้าฝนแล้วเดี๋ยวเมษานี้พฤษภาก็หน้าฝนเข้าสู่หน้าฤดูการทำนา นะครับถ้าไม่ไปสระเอามันก็ ไม่ได้นะครับก็เสียดายก็เลยไปรับบรรยากาศกันพาพี่น้องไปเล่นกันด้วยนะครับถือว่า พอเราก็เป็นโควิดพร้อมกันแล้วก็หายพร้อมกันนะครับก็เลย นัดกันไปเฉยๆแล้วก็แบ่งกันไปกินนะครับไม่ได้มากินร่วมกันเหมือนเดิมนะครับยังรักษาระยะของความปลอดภัยอยู่นะครับ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ผมกับคุณแม่ก็เดี๋ยวจะทำภารกิจกันต่อ นะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับครูจะให้ฟรีตายครับมาสวัสดีครับบ๊ายบายครับเจอกันครับผมในคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย นะครับมาครับมาชิมต้มปลาด้วยกันนะครับ ก็ยังแยกกันกินอยู่นะครับก็ พี่น้องก็เอากลับบ้านไปของใครของมันก็แบ่งกันไปนะครับ เราไปด้วยกันอยู่นะครับแต่เราไม่กินด้วยกันนะครับ อร่อยเหมือนกันนะ นานๆได้กินปลาตัวใหญ่ทีหนึ่งนะครับ นี่คุณแม่เขาต้มให้เขาก็แบ่งมาให้ มาครับ อร่อยนะ นานๆกินทีนึงอะครับ ก็ ไม่ได้กินตามใจปากมา21วันเนาะ <laughs> ก็แม่ป่วยผมก็ โควิดต่ออีกนะโควิดต่อกันเลยกับคุณแม่นะครับ มา